อ่าพี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนดึกเด้อน้องน้องคำหล่ากำลังไหว้พระพี่น้องสิขึ้นเวทีแล้ว มาไหว้พระก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ะ
เอาผู้สุดท้ายเพลงที่ขึ้นต้นด้วยจอจานจัดมาหนึ่งเพลง
พี่น้องคำหล่ากำลังไหว้พระพี่น้องเด้อ
เอาเอาอีกสักตัวอีกสักตัวเอาเพลงนี้ขึ้นต้นด้วยคอควายเอามากันด้วยขึ้นต้นด้วยคอควายหามาหนึ่งผลงานเพลง
น้องคำหล่าไปไหว้พระเด้อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรครูบาอาจารย์เด้อน้องคำหล่าขอพรก่อนขึ้นเวทีพี่น้อง
โอเคผ่านผ่านใส่ได้ใส่ได้ไปล้างหน้าไปได้บาทหนึ่งเอาบักเกียรหาคำแม่ไรเพลงที่ขึ้นต้นด้วยคอควายคอควายคอควายมึงหมอมองมองมันมอมาตัวแบบหัวมึงเลย
อ๋อคำหล่ามาแล้วขอพรเด้อไหว้พระขอพรก่อนขึ้นเวทีพี่น้อง
เพลงที่ขึ้นต้นด้วยคอควายจัดมาผ่านผ่านโอเคผ่าน
เนาะ
ต่อไปนะ
มาไหว้พระเรียบร้อยแล้วพี่น้องเตรียมขึ้นเวทีจักหน่อยพี่น้องเอ้ยแต่ก็สวยมากวันนี้ อืมสวยมากพี่น้อง
มันใจที่มันร้องเพลงมาเดี๋ยวมา
พี่น้องเด้อถ่ายพี่น้องเบิ่งให้เอาเบื้องหลังเวทีเด้อพี่น้องน้องน้องๆกำลังขึ้นเวทีฝนบ่ตกปลอดโปร่งเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มสี่ทุ่มกว่าๆพี่น้อง
อะไรนะ แต่ใจมันถึงราคามันแต่ว่ากล้า คิดถึงที่รั
ตอนนี้เป็นช่วงตลกอยู่พี่น้อง
ก
น้องๆเตรียมจะขึ้นเวที ต่อจากนี้ก็จะเป็นแม่พ่อน้องได้ป่ะนี่พี่น้อง ช่วงนี้ตลกเล่นอยู่พี่น้องเด้อน้องๆก็เตรียมขึ้นเวที
ฮอนกฮูกเอาเริ่มต้นที่ฮอนกฮูก
อืม ให้เบื้องเบื้องหลังเวทีพี่น้อง
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายยกตัวนี้เสียนะห้าตัว
ปลอดโปร่งเลย อากาศ โอ้ย อีเก่งออกเลยพี่น้องตะวันนี่ <laughs> เอาถ่ายเบิ่งพี่น้องรับรองเลยอ๋อพอตกแล้วฝน เอาสวัสดีเด้อน้องๆอ่าก็เตรียมขึ้นเวที เตรียมขึ้นเวทีสวัสดีจ้า เอาเฮงๆรวยๆนะจ้าไป
มึงเอาเขาไม่เป็นเรียนมึงเรียนหนัง กินข้าวพอ มันมันอยากมาได้แต่ฮอนกฮูกนะ ไก่เขาไปเขาเอาลูกไปเอา บางนั้นฮอนกฮูกมึงก็ไม่กินแล้วมึงเปลี่ยนมา ฮอนกฮูก
อ่าพี่น้องหลังเวทีเด้อนี่เอา
เห็นเธอได้ยัง
เบื้องหลังเวทีน้องๆกำลังเตรียมตัวจะขึ้นเวทีพี่น้อง เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเด้ออู้สวย สวยสวยทุกคนเลยพี่น้อง เตรียมขึ้นเวที เตรียมขึ้นเวทีขอให้โด่งดังเด้อเอาเฮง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  เตรียมขึ้นแล้วพี่น้อง
ฮอนกฮูกเห็นเธอ เอาแล้วแต่มันยกก็มันจะเหี้ยนะมัน
พี่น้องด้านหลังเวทีเด้อ เวทีสูงบักสูงเลยพี่น้อง สูงหลายสั่นเลยพี่น้องเด้อน้องๆกำลังขึ้นเวที
มันจะมาหูดีเลยเขาเอิ้นนะรู้ดีว่าพี่ มันหากินง่ายว่าเป็นแล้วบอกว่าพาเข้าไป
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
เอาละ ไม่ไม่ยังไงเว้ย เอาฮอนกฮูก
มาแวะเบิ่งน้องภูมิจักหน่อยเด้อเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดมาลัยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งก่อนจักหน่อยหวัดดีค่ะเพิ่นถามหาน้องภูมิเอ้าว่าสวัสดีเพิ่นแหน่บัดนี้เอานี่ล่ะมาน้องภูมิบ่ไปไสพี่มานั่งเฮ็ดอยู่นี่เฮ็ดพวงมาลัยซอยน้อง
รอบเย็นเป็นของคำล่า
เออรอบเย็นเป็นของคำล่ารอบดึกเป็นของน้อง
ของน้องเอิญค่ะ
น้องเอิญพี่น้องเฮ็ดมาลัยน้องเอิญพี่น้องมาเบิ่งเด้อเอาเบิ่งมาลัยพี่เอิญสวยๆทั้งนั้นเลยมาลัยแสนมาลัยล้านพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ แม่น้องเอิญอ่าโอ้ยบ่แม่นน้อยๆเนาะอืม อืม
อันนี้มันล่ำบ่แม่น
โอ้ย
ภาคไปหลาย
สวยๆเลย อืม เบิ่งนะพี่น้องเด้อเอาทำไปทำไป <laughs> ใกล้สิแล้วเนาะใกล้สิแล้วแล้ว อืม โอ้ย เป็นช่อดอกไม้ด้วยนะช่อดอกไม้ด้วยสวยๆพี่น้อง
อาจจะว่ากันไม่แต่ว่างานนี้เป็นรับค่าตัวตะวัน
อืมน้องภูมิกำลังเฮ็ดมาลัยเด้อพี่น้องเด้อเอาไปถ่ายเบิ่งพี่น้องเบิ่งมานี่
อ่ะขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวโอกาสไหนจะว่ากันไปไปแม่มาแม่ใครเขาเงินเนาะโอ้ยมันเป็นอย่าง
เดี๋ยวสิต่อไปสิเป็นไล่แม่พรได้บัดนี้ อืม
เป็นอีหลีเลยแม่บอกเลย
เริ่มขึ้นเวทีพี่น้องเลยอืม โอ้ น้องๆขึ้นเวทีอ่ะเดี๋ยวคำหลาสิเตรียมตัวขึ้นเวทีเด้อพี่น้องบัดนี้
ไม่มี
ให้ให้แม่พรเริ่มกันแล้วบัดนี้อาจารย์
ศิลปินต่อจากนี้ จากอดีตถึงปัจจุบัน จากวันนั้นถึงวันนี้ แม้เส้นทางชีวิตศิลปินจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบผ่านทั้งรอยยิ้มคราบน้ำตา แต่หญิงแกร่งท่านนี้
อ่ะพี่น้องเด้อคำหลาสิเตรียมตัวได้อบัดนี้
ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรค
เอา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 ไป
ต่างๆยังคงยืนหยัดสร้างสรรค์งานคุณภาพ
ไปเอาไปเบิ่งเอาสิ
รับใช้แฟนๆอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด
ไปเบิ่งอาการกินไปเบิ่ง เอาน้องคำหลามาปิดคลิปให้แน่สิปิดแล้ว
ข้าวของผลงาน
เอาสวัสดีเด้อคำน้องสิสิขึ้นเวทีเด้อพี่น้องกราบสวัสดีทุกท่านเด้อเฮงๆรวยๆปังๆน้องสวยมากเลยวันนี้เอากดไลค์กดแชร์ให้แม่สูในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
มหา